สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมารีวิวสนาม pump track โบนันซ่าเขาใหญ่ เนี่ย pump track แล้วก็จะมี bowl นะฮะ นี่ครับ ทีมงานรอเดียวก็มาครับ สำหรับใครที่มองหาสนามเล่นเซิร์ฟสเก็ตหรือสเก็ตนะครับ มาได้นะครับที่ สนาม pump track มะลินะครับ ที่โบนันซ่าเขาใหญ่ปากช่อง บรรยากาศครับ แต่มือใหม่ควรมี safety ครับ เพราะว่าทางค่อนข้างมีความลาดเอียงสูง บวกกับเนินขึ้นลงครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟครับ บรรยากาศดีมาก
เค เอฟ ซี น่าสงสารเนาะปล่อยเขาอยู่คนเดียวแบบ
นี่ครับ นี่ครับ
ใช่ชั้นใต้ดินน่ะ
นี่ครับ
ทำแบบเดิมไม่ต้อง renovate
บี เอ็ม เอ็กซ์ ก็มีครับ รุ่นเล็กครับ รุ่นเล็ก เล่นได้ทุกเพศทุกวัยครับผม นี่ก็เป็นเวลาช่วงประมาณสี่โมงเช้าครับ แต่วันนี้แดดจะแรงนิดนึง นะครับก็มีคนมาเรื่อยๆครับ สำหรับใครสนใจเชิญมาเล่นได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ